Lumpini Town Ville พหลโยธินสะพานใหม่ จากลุมพินี พบกับรายการ พามือใหม่ไปซื้อบ้านกับส.แสงทองการช่าง Lumpini Town Ville พหลโยธินสะพานใหม่ จากลุมพินี บนความทันสมัยที่แฝงความขี้เล่น บนความเรียบเท่ที่แอบแฝงไปด้วยความสนุกสนาน ตัวโครงการตั้งอยู่ในซอยพหลโยธิน 54/1 แยก 4 แขวงคลองถนน เขตสายไหม กรุงเทพมหานคร เดินทางสะดวกสบาย เพียง 2.7 กิโลเมตร ถึงถนนพหลโยธิน และเพียง 3.3 กิโลเมตร ถึงรถไฟฟ้าสายสีเขียว สถานีสะพานใหม่ จุดเด่นของโครงการ ทาวน์โฮมดีไซน์เพื่อคนรุ่นใหม่ที่มองหาแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นชีวิต เริ่มต้นสร้างครอบครัว สะท้อนความร่วมสมัยที่เรียบง่ายแต่ไม่ธรรมดาค่ะ ยังใกล้จุดที่สำคัญต่างๆ เช่น ตลาดยิ่งเจริญ Big C สะพานใหม่ เทสโก้โลตัสหลักสี่ เซ็นทรัลพลาซ่ารามอินทรา มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ โรงพยาบาลเซ็นทรัลเยเนอรัล วัดพระศรีมหาธาตุวรวิหาร และสนามบินดอนเมืองค่ะ facility ภายในโครงการครบครัน อาทิ คลับเฮาส์ สระว่ายน้ำระบบเกลือ แบ่งสระเด็กสระผู้ใหญ่ ฟิตเนส ห้องน้ำแยกชายหญิง พร้อมห้องน้ำสำหรับผู้สูงอายุ สวนพักผ่อน พร้อมลานออกกำลังกายกลางแจ้ง มีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง โดยใช้คีย์การ์ด Access ในการเข้าออกโครงการ พร้อมป้อมยาม รั้วไม้กระดก และกล้อง CCTV รอบโครงการเลยค่ะ โครงการมีแบบบ้านให้เลือก 2 แบบค่ะ ทาวน์โฮม 2 ชั้น หน้ากว้าง 5.5 เมตร บนที่ดินขนาด 19.2 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยประมาณ 126 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ที่จอดรถ 2 คัน พร้อม 2 ห้องอเนกประสงค์ ที่ปรับใช้เป็นห้องนอนผู้สูงอายุ หรือห้องทำงานได้สบายๆเลยค่ะ ในราคาเริ่มต้น 3 ล้านบาทค่ะ ถัดไป ทาวน์โฮม 2 ชั้น หน้ากว้าง 5 เมตร บนที่ดินขนาด 16.8 ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ 110 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ที่จอดรถ 2 คัน พร้อม 1 ห้องอเนกประสงค์ ที่ปรับใช้ได้ตามใจชอบเลยค่ะ ในราคาเริ่มต้น 2.59 ล้านบาทค่ะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ โทร 02 698 6888 หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อที่เราจะได้มาอัปเดตโครงการที่น่าสนใจ ให้ได้รับชมกันเรื่อยๆค่ะ และหากมีความคิดเห็นหรือข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวโครงการ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างของคลิปได้เลยค่ะ และสำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นโครงการในย่านไหน ทำเลใด อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ